ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วนครับผมเนาะเอาวันนี้มาตามต่อแนวทางพี่น้องเนาะตามสัญญาครับผมเนาะยินข่าวว่าเปลี่ยนเลขด่วนพี่น้องเนาะเปลี่ยนตัวใดนั่นพี่น้องเนาะที่ลงมาทั้งหมด เปลี่ยนฟันมาตัวนี้ได้อพี่น้องเด้อเนาะอาจารย์สายเขมรเรียกตัวด่วนพี่น้องไปรับชมรับฟังบรรยากาศนำกัน เพิ่นจะฟันมาตัวใดสำหรับวันนี้ เด้อพี่น้องเด้อฝากไว้ฝากไว้ไปรับชมบรรยากาศนำกันครับ
นะ บัดนี้มันไปตรงกับเลขในตารางเฮาอีกบัดนี้มันงวดนี้ก็มาตรงกับเลขในตารางให้บัดนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
มาตรงกับเลขในตารางตัวนี้เด้อที่สวดเตารีด
ค่ะเตารีดนะคะ
บัดนี้
อาจารย์ว่าเตารีด
ตัวนี้เงินห้างที่
ตัวนี้เงินห้าง
เงินห้างสวดรอบแรก เงินห้างสวดงวดแรกเพราะว่าเป็นไอ้ของไอ้
อืม
เงินห้างงูสิงน่ะงูสิงสองหัวเนี่ยสวดงวดแรก
โอ้
แต่ก็ลองเบิ่ง งวดแรกแต่ว่าเตารีดน่ะมีเปอร์เซ็นต์มั่นใจเลขเตารีด
โอ้ อาจารย์มั่นใจเตารีด แต่ว่าอันนี้ก็เทื่อที่สองกันบ่ค่ะ
อันนี้นี่รอบแรกตัว
อ๋อ เงินห้างรอบแรก
เงินห้างนี่รอบแรกแต่เตารีดนั่นรอบสอง
เข้าใจแล้ว อ๋อ เจ้าเข้าใจแล้ว
อ๋อครับผม
คือมั่นใจในตัวเตารีด
อ๋อ
เพราะว่าเงินห้างเฮาหัวกระสวดรอบแรก
อืม
อืม
อันนี้
นี
อันนี้คือ่เตารีดนะคะเนาะ
มั่นใจรอบแรกเพราะมันตรงอยู่ในตารางเฮา
อืม ค่ะ
ตรงเด้ ตรงมั่นใจว่าตรง
ก็สวดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นเลขอาจารย์เพิ่นสวดครับผมเนาะ สวดเอาเนาะ
เตารีดงวดที่สอง
งวดที่สองเนาะ
อืม
งวดที่สองบัดนี้
ก็คือ
มันไปตรงกันกับเลขในตารางเฮาบัดทีนี้
ครับผมไปตรงกับเลขสูตรเลขตารางเนาะที่อาจารย์เพิ่นให้มา
แม่น นะ
ก็เลยมั่นใจตัวนี้พี่น้อง
แม่น
เนาะ
บัดนี้ก็แต่ว่าก็จับคู่ไว้แล้วล่ะ คันตีไปคือตีบ่หลายตัวดอกแต่คันมีในชุดเต็มเฮาก็ชุดเต็มไป
ครับผม
ชุดเต็มในตารางที่จับให้ คันว่าตัวอื่นแปลกๆแต่มันก็จับอยู่นี่ออกมาหมดทุกตัว
อยู่ในเตารีด
แม่นจับเอาในเตารีดมา
อ๋อ งวดที่แล้ว
จับ
เอาตามนั้นแหละพี่
แตกไปแล้ว
งวดแตกไปแล้วงวดที่แรก
น้องเนาะ
อืม
งวดที่แรกแตกแล้ว
เฮาก็จับเอาเนาะ
อันนี้ เฮาจับเอา
เฮาจับเอาเฮาพิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเด้อ บ่แน่บ่นอนนะครับเนาะเอามื้อนี้
ค่ะ
มื้อนัดครับ
โอ้
มื้อนัดวันที่12
วันที่16เตรียมรับทรัพย์
วันที่ 16เตรียมรับทรัพย์รับโชคได้พี่น้องเด้อ
โอ้ สาธุค่ะ
มาตามต่อในทางปู สายเขมรครับผมเนาะ
ค่ะ
มันยังก็บ่รู้ละว่าแตามีสายเขมรก็คือดังขนาดช่วงซุมื้อนี้พี่น้องเนาะ
ค่ะ <laughs>
ลงชื่อได้คันว่าเขมรดังโลดเอาให้เบิ่งเลย
ว่าแต่สายเขมรนี่พี่น้องเอ้ย
ค่ะ
อันนี้ให้
แตกบึ้มรถ
ชุดเต็มเด้อ
ชุดเต็มค่ะอาจารย์
แต่ก่อนมันมี6ชุดแต่ก่อนมันมี6คู่แต่ก่อนมันมี9คู่บัดนี้ตัดออกให้เหลือ อยู่8คู่ ชุดเต็มบนล่าง ไปซะก่อน เครื่องเรียนชุดเต็ม
ทั้งบนทั้งล่างอยู่นำกัน
แม่น แม่น แล้วก็สิสรุปให้อยู่แต่ว่าคันเฮาว่าบนก็ซื้อล่างนำคันว่าล่างก็ซื้อบนพร้อม
อืม อ่า
ค่ะเอาฟังคักๆได้ไปหน่อยสิเป็นแนวทางนะคะ
นะ บัดนี้เด้ตัวนี้เด้อ
มาเบิ่งไปนำกัน
โอ้มาฮอดก็ใส่กันแล้วนอนหัวกระตื่นนี่กันรับโทรศัพท์
<laughs> อืม
นี่เด้อ63นี่มันตรงกับเลขเตารีดแม่นบ่
โอ้ 63
63มันตรงกับเลขเตารีด
ครับผม
05มันก็ตรงกับเลขเตารีด
อ่ามี
นี่ หลักฐานเฮามีแต่ก็บ่ได้
ครับผม
อันนี้
ส่วนมากอาจารย์เพิ่นสิสวดเนาะอาจารย์สิสวด
แม่น นี่อยู่ในนี่เบิดเห็นบ่
สวดขอโชค อ่า
นี่05 63 06ครบเลย4ตัวครบข้างในเห็นบ่
อืม ครับผม อ
ครบ4 ตัว
ืม
อยู่ข้างใน เขาต้องใส่พิจารณาเบิ่ง
ครับผม
เพราะมันเต็งกับ ตรงกันพอดี
อืม
03ผู้ใดซื้อแล้วก็ดีนำเฮาก็
เออยินดีด้วย
หายินดีด้วยถ้า
อืม
รางวัลที่6บ่ให้ ฮอดรางวัลที่5พ่อ
<laughs>
เริ่มแต่1ฮอด 5เพราะว่า1แปลงเพราะว่าคือบ่ลง30นำ
เออ
ค่ะ
อืม
คันซื้อแล้วก็ดีนำถึงมันดังพร้อม
มันดัง
ใช่ไงลอตเตอรี่บ่มีขาย
อืม ค่ะ
ครับผม
เว้าซะบอกง่ายๆดังแฮงโพด
อ่าอ่าอ่า
เฮาก็เลยมีโต๊ะตัดตัวกันไว้
อืม
85 89มาได้ไส
อืม
75มาได้ไส95มาได้ไสเดี๋ยวมีช็อตให้เบิ่งคือกัน
อืม ครับผม
นะ ตัวนี้ผ่านไปเนาะเตารีดเฮาผ่านไป
เลขเตารีดครับผมเนาะ
อยู่ในนี่เด้อ
ครับผม
ตรงกันกับเลขตารางเห็นบ่
อ่า
นี่
อืม
85ให้เฮาเบิ่งดีๆ8กับ5มีบ่ มันเป็นหัวสองหัว
ครับผม
ปูก็ตีไปเป็น5เอ้ยตีไปเป็น8เห็นบ่มันมีสองหัว
มี
เพราะว่างูสิงสองหัวสวดออกมาก็ได้สองหัวคือกัน
หา
อืม
งูสิงสองหัว
งูสิงสองหัวสวดออกมาก็ได้สองหัว
งูสิงนี่อีหลีบ่ค่ะ งูสิงนี่อีหลี
เงินห้างเงินห้าง
โอ
โอ้
เงินห้างงูสิงสองหัว
้ ครับผม
เอามาสวดก็ได้ขึ้นสองหัวคือกัน
ชื่อ
เออ
เห็นบ่
โอ้ชื่อเพิ่น
คล้ายๆ58 59สิบ่อาจารย์
แม่นนี่58 59เฮาเบิ่งวีนึงกับ89 เห็นบ่
ครับผมแม่นแม่นแม่น
แม่เพื่อเฮาดับไปเบิดแล้วเนี่ย
แต่ว่าตัว
บัดนี้ 5 7 7 07ก็มีเด้แม่นบ่
ครับผม
07ก็มีคันตรงแต่คันผู้ที่ตี03ก็แม่นเพราะว่าหาง7ก็ยาวตีกันเพราะมันยักหัวเห็นบ่
ตัว โอ้มี
มันยักหัวหางยาวนะ
เบิ่งเป็น07 03
แม่น บัดนี้ 40มาใส่40นี่กันบักนี้ไว้นี่40กัน
อ่า ครับผม
05 เนี่ย75เฮาก็มีเห็นบ่เฮาจับใส่กัน
อ่าไขว้ไขว้ไขว้สูตรไขว้
7 กับ5 ก็มีมันไขว้กันไขว้กัน95เห็นบ่เฮาเบิ่งอีกทีมันสิเป็น9 9 เห็นบ่
ครับ อืม
เฮาเบิ่งเรื่องสิเป็น9
อืม
นั่นล่ะเบิ่งจังนี้เป็น9เบิ่งจังสิเป็น8มันก็ได้มี89พร้อม
อ่า
95พร้อม เฮาสังเกตเบิ่งดีๆเลขเนี่ยมันก็จับไปได้หลายตัว
อืม ครับผม
คือว่าง่ายคือจุดในนี่คือเป็นเลขสวด ตรงกับในตารางเฮาเพราะนั้น
อื
คือบ่มีอื่นไกล
ม
ตารางเฮาก็ตรง
อืม
แต่ว่าใบนั่นเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวนี่ก็เดี๋ยวสิเอาใบนั้นมาให้เบิ่งแต่ว่าคันวงกลมตรงตัวไหนออกตัวนั้นได้เนาะแต่ว่าก็ใช้วงกลมถือทุกงวดคันตรงอีกงวดนี้จักสิอยู่ได้บ่ได้เฮา
ครับผม ได้ครับเป็นสิอยู่บ่ได้ครับ อืมเนาะพี่น้อง
อ่า เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ
ฝากไว้เป็นแนวทางได้อพี่น้องเด้อสำหรับ
ผู้ที่ติดตาม
พระ
อาจารย์
สายเขมรครับผมเนาะ
ค่ะ
เอาไปเป็นแนวทางจับฉลากไว้
วันที่16นี้เนาะพี่น้องเด้อ
อ่า
เดี๋ยวจะมาเอาเข่งๆเลยเฮางานนี้พี่น้อง
คือวันนั้นนั่นบ่
ค่ะ
ที่บอกว่าวงกลม06มันก็ไปเน้นตัวผิดออก06เนาะ
ครับ
96ก็มีค่ะอาจารย์
งวดที่ผ่านมาก็วงกลมให้ตัวตรงกันคือกันวงแค่0กับ9กับ6มันบ่
อืม อืม
มันก็ออก96มันก็ตรงโพดแม่นบ่
อื
<laughs> สองงวดมันตรงมางวดนี้
ม
ค่ะ
ก็มาวงกลมตรงตัวนี้บัดเนี่ยวงกลม0ให้ขวัญเนาะรอบแรกเนาะ
ครับผม
มันก็มาตรงกับ3บัดเนี่ย
อืม
กับผู้ใดซื้อแล้วก็ดีนำ
อืม
ดีใจนำ
เอ่อดีใจนำ
อ๋อที่อาจารย์ว่าตารางนะบ่ค่ะอ๋อ
นี่เลข
อ่า
ดูชัดๆเลขตาราง
ตาราง ผู้ใดซื้อได้แล้วดีใจนำแต่ว่ามันดังเกินไปมันก็เฮาก็ตื่นคือกัน
ค่ะ
อืม
มันก็ตรงกัน96ก็ตรงกัน06ก็ตรงกัน
เพื่อ
อ่า
30คัน30บ่ตรงก็สิลง63กับ06เลย
อื
เห็นบ่นี่
ม
9กับ0เนี่ยเฮาบ่มานำกันอยู่แล้ว2กับ3ไม่มาด้วยกัน3กับ7ไม่มาด้วยกันแม่นบ่
ครับผม
ตีไปอีกตัวนึงก็
อืม
7กับ9ไม่มาด้วยกัน
อ่า
ว่าไล่ออกไปเบิด
อืม
ให้ว่าเลข100ตัวคัดออกแล้วเหลืออยู่4คู่
เหลือสี่คู่
ครับผม อืมคัดสรรให้แล้ว
<laughs> นี่คือมันตรงกันเด้อเฮาก็ซื้อไว้มันตรงกันเฮาวงไว้เบิ่งเอาว่ามันตรงกันแต่ว่าเฮาก็เข้าใจดุลพินิจนำเนาะ
อืม ครับผม
ว่าผู้ที่ซื้อก็ ลงทุนจังค่อยลงทุนคันผู้ลงทุน
อืม
ไปหลายแล้วก็บ่หยังผู้จับลอตเตอรี่ไว้ที่เบิดเป็นล้านแล้วก็มีว่าซั่นว่า <laughs> โทร
อ
อืมื
มา
มโอ้เสื้อมันด้วยอาจารย์นี่ล่ะ
อืม
บัดนี้ ในตารางตรงกันเป๊ะกับเลขสวดเห็นบ่
อื
นี่
ม ครับผมมี
63 แม่นบ่ แล้วก็06มีแม่นบ่
ครับผม
เลขในตารางเป็นหยังคือขาดหาคันเจลงเต็มไปสู่ตัว
อืม
ก็ซ้ำบอกเบิด แม่นบ่
อืม
ก็ซ้ำบอกเบิดสู่ตัว
อืม
ในตารางไม่มีห้าค่ะแอดดูแล้วแต่ว่าเลขวิ่ง
แม่น
อืม
อาจารย์มีเด็ก
เหมือนเดิม
ค่ะ
อืม
ให้สังเกตเบิ่งเลขวิ่งบัด เบิ่งเลขวิ่งเด้อ งวดวันที่16มิถุนายน
ค่ะ
วิ่ง9กับ0บนวิ่ง5กับ6ล่าง9กับ9กับ0ไม่มาด้วยกัน5กับ6ไม่มาด้วยกันแม่นบ่
ครับผม
ออกอย่างวงกลม06 06สังเกตดูให้ดี
อ่า
อืม
งวดวันที่1มิถุนา9กับ0ไม่มาด้วยกัน5กับ6ไม่มาด้วยกันวงกลมออกเฉลียง
มา
69เอ้ย96ตรงเป๊ะ
ครับผม
แม่นบ่
เออ
แต่งวดวันที่
16
16 มิถุนา
อ่า
9กับ0ไม่มาด้วยกัน5กับ6ไม่มาด้วยกัน
อ่า
มันสิไปไสอยู่เนี่ย
อืม
โอ้
อืม
เฮาคอยจับตาเบิ่งมันสิเป็นไปคือจังเฮาคาดคะเนไว้บ่
อื ม
คันตัวนี้บ่ออกมันต้องมานี่
อ่า
คันบ่มานี่มันก็สิมานี่
อ่า ครับผม
นั่นน่ะ
โอ
นี่ชุดเต็ม
้
บัดนี้ชุด นี่เด้อจับคู่ให้
อ
เลขร้อยคู่เหลือื 3คู่4คู่
ม
นี่ละพี่น้องเอ้ยมองเข้าสิไปฟันขาดจากงานนี่ละ
แทนแทนแทน
เอาเบิ่งเอา
เออ
มักตัวใดเลือกเอาอย่างนี้
เตรียมรับทรัพย์เด้อพี่น้องเด้อ
บนวิ่ง9เม็ดเดียวเอ้ยวิ่ง0ตัวเดียวรอง9ข้างล่างวิ่ง6รอง5
ครับผม
พิจารณาเอามีตัวเดียวล่าง6 3
อืม
อืม
นั่นแหละกะคันว่าคันเฮาว่าล่างกะซื้อบนไว้นำ
อ่า
เลขภายใน4คู่นี้บางเทื่อถือทั้งบนทั้งล่างก็ได้นะ
เออ
06 05 63 85นี่เนาะคะเนาะ
อ่า
แม่นนี่น่ะ มีซ้ำนี่
อืม
อืม
แต่คัน พอออกไม่ออกเฮา FC แม่นเพิ่นสิเล่นชุดเต็มเนาะ
ครับผม
คันผู้ที่เล่นชุดเต็มก็ให้เพิ่นเล่นไปนี่
อ่า
เพิ่นที่เล่นชุดเต็มก็ให้เพิ่นเล่นไป
ครับผม
เพราะว่าเลขตัดออกจากนี้มาทุกตัวนี่ตัดออกจากนี้
อ่า
นี่1 2 3 4
อ่าก็มีอยู่ในนี้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าอาจารย์เพิ่นคัดสรรตัวเน้นๆ
แม่นมันมีนี่แล้ว อันนี้สำหรับผู้งบหลาย
ตัว ครับผม เพิ่นคัดสรรให้ก็คือตัวเพิ่นมักเด้อพี่น้องเด้อ
เจริญพรจ้ะ
จังใดก็พิจารณาให้เป็นแนวทางนะครับเนาะสำหรับแนวทางจาก
เดี๋ยว
พระสายเขมรครับเนาะ
เดี๋ยวจ้ะตอนนี้ลง YouTube ช่องมหาเฮงอยู่
ก็มี06
ลงช่องมหาเฮงกับเจี๊ยบอยู่จ้ะ
06ตัวเต็ง
อ่าตัวเต็ง
ตัวเต็งแม่ละพี่น้องเนาะ
จ้าจ้าสาธุสาธุ
ตัวเต็ง
06 03แต่03มันดังเกิน
อ่า
อ่า
มันก็มีอยู่ในสูตรเพิ่น
ยินดีด้วยครับผู้ใดซื้อได้แล้วพี่น้องเนาะ 03เนาะ
ยินดีอาจารย์ก็เว้าแล้วว่ายินดี
ยินดีนำเพราะมัน
อ่า
บ่แม่นว่าบ่มี
ดัง
อ่า
มี
ก็ฟังเพิ่นเว้าเอาดีๆ
นี่ครับผม
แต่ว่าหังบ่ลงเ
อ่า
ค่ะ
อ่า
พราะว่าเอาในตารางเพราะว่าวงกลมตรง
อ่า
อ่า
ตัวไหนมันออกตัวนั้น
ค่ะ
ครับผม
<coughs> แต่ผู้ใดซื้อได้ก็ดีใจนำ คันออกก็ได้เฮเฮาน่ะเพราะว่าคันมันดังแล้วเฮาก็เลยตัดออกตัวกันเห็นบ่06ไว้เห็น
อืม
ค่ะ
บ่
ครับผม
ตัด06กับ63ไว้เท่านั้น
อ่า
นั่นน่ะ
โอ
ไล่ไปแล้วมามันเหลื้อซำนี้
อืม
ผู้ชุดเต็มผู้งบหลาย
อืม
ตัวนี้ก็คันเฮาสิกลับก็กลับบนบวกล่างมี4คู่ แต่ภายในตัวพระอาจารย์หรือผู้เขมรว่า มักตรง
อืม
มักตรง
ๆตัวหนักเล่นตรงตัวกลับกันทุนให้ได้ผู้ละแสน
อ
ขั้นตัวตรื
อืม
ม
งกันได้ผู้ละล้านเทิน
อืม
<laughs> คำมันออก
ครับผม
มื้อนี้วันที่12คนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่กลางป่า
อ่า อ่า
อืม
แต่มื้อวันที่16 คนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่กองฉลากบัดเนี่ย
อืม อ่า <laughs> เออวัดดวงกันไปเต้
<coughs> วัดดวงกันไป
เอาที่เห็นสามตัวบ่มีเต็มร้อยกันเนี่ย
มี
เออ
อยู่นี่2ตัวให้เอาไป2ตัวซะก่อนแต่3 ตัวก็สิจัดให้คือกัน
ฮะ
อืม
โอ้สามตัวก็สิมีอยู่
สามตัวเนี่ย สามตัวมีตัวขั้นโค้งสุดท้ายปล่อยไปโลด
อ
อย่าไปรีรอนะ
ื ม โอ้โอ้โอ้
ตารางก็ผ่านไป
ค่ะ
ชุดเต็มก็ผ่านไปสองตัวก็ผ่านไป
ครับผม
เอาจัดไปสามตัวเลยบาดเนี่ย
อ๋ออยู่นี่
อื
อยู่นี้
อ๋อ
ม
เสียงกันไว้ทั้งใต้นี่นะ
อืมเอาไปนี่
เอา พี่น้องเอ้ยพิจารณาเบิ่งเด้อบาดนี้
ซอยกันเบิ่งเฮา
มันจะมีอยู่ในกรอบเก่า
แม่น
อาจารย์บ่เนาะ
หนีบ่รอดอยู่ในกรอบจักอันดอก
อืม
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 406อันนี้ก็06 2ตัว
ค่ะ
463นี่ก็มี63 505ก็มี05 585ก็มี 85 เล่นได้ทั้งบนทั้งล่าง
อ่า ครับผม
โอ
ดีไม่ดีออกทั้ง
้
อืม
บนตัวล่าง ดีบ่ดีเลขตัวนี้ออกทั้งบนทั้งล่างออกตัวกลับหรือตัวบ่กลับก็ได้
อืม
ถ้าแม่นออกนี่คือในความรู้สึก
อื
อืม
ม
เพราะว่าฝันเนี่ย
อ่ะอาจารย์ว่าได้
ฮะ
ฝันว่าไอ้ โอ้ยเลขปู่สายเขมรถูกอีกแล้วเขาว่าเนาะแต่เคยไปเขียนติดไว้บ้านผาท่องเขียนติดไว้ร้านค้าทุกงวด
ครับผม
งวดนี้ก็ได้ไปนิมิตฝันว่า เลขปู่น่ะออกทั้งบนทั้งล่างเลยหวยตัวเดียวออกทั้งบน